ประมวลกฎหมายอาญา ภาคสอง หมวดสี่ ความผิดต่อสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ ผู้ใดทำร้ายร่างกายหรือประทุษร้ายต่อเสรีภาพของราชาธิบดี ราชินี ราชสามี รัชทายาทหรือประมุขแห่งรัฐต่างประเทศ ซึ่งมีสัมพันธไมตรี ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบห้า ปี วรรคสอง ผู้ใดพยายามกระทำการเช่นว่านั้น ต้องระวังโทษเช่นเดียวกัน มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ผู้ใดทำร้ายร่างกายหรือประทุษร้ายต่อเสรีภาพของผู้แทนรัฐต่างประเทศ ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้มาสู่พระราชสำนัก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี วรรคสอง ผู้ใดพยายามกระทำการเช่นว่านั้น ต้องระวังโทษเช่นเดียวกัน มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ผู้ใดฆ่าหรือพยายามฆ่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดดังระบุไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ หรือมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ต้องระวังโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ผู้ใดหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาร้ายราชาธิบดี ราชินี ราชสามี รัชทายาท หรือประมุขแห่งรัฐต่างประเทศ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง เจ็ด ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาร้ายผู้แทนรัฐต่างประเทศ ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้มาสู่พระราชสำนัก ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง ห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ผู้ใดกระทำการใดๆต่อธงหรือเครื่องหมายอื่นใด อันมีความหมายถึงรัฐต่างประเทศ ซึ่งมีสัมพันธไมตรีเพื่อเหยียดหยามรัฐนั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ลักษณะ หนึ่งทับหนึ่ง ความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหนึ่ง ผู้ใดกระทำการอันเป็นความผิดอาญาดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง ใช้กำลังประทุษร้าย หรือกระทำการใดอันก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต หรืออันตรายอย่างร้ายแรงต่อร่างกาย หรือเสรีภาพของบุคคลใดๆ อนุสอง กระทำการใดอันก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ระบบการขนส่งสาธารณะ ระบบโทรคมนาคม หรือโครงสร้างพื้นฐาน อันเป็นประโยชน์สาธารณะ อนุสาม กระทำการใดอันก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินของรัฐหนึ่งรัฐใดหรืออาของบุคคลใด หรือต่อสิ่งแวดล้อม อันก่อให้เกิดหรือน่าจะก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างสำคัญ วรรคสอง ถ้าการกระทำนั้นได้กระทำโดยมีความมุ่งหมายเพื่อขู่เข็นหรือบังคับรัฐบาลไทย รัฐบาลต่างประเทศ หรือองค์การระหว่างประเทศ ให้กระทำหรือไม่กระทำการใดอันจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง หรือเพื่อสร้างความปั่นป่วนโดยให้เกิดความหวาดกลัวในหมู่ประชาชน ผู้นั้นกระทำความผิดฐานก่อการร้าย ต้องระวังโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาท ถึง หนึ่ง ล้านบาท วรรคสาม การกระทำในการเดินขบวน ชุมนุม ประท้วง โต้แย้ง หรือเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องให้รัฐช่วยเหลือหรือให้ได้รับความเป็นธรรมอันเป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ไม่เป็นการกระทำความผิดฐานก่อการร้าย มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสอง ผู้ใด อนุหนึ่ง ขู่เข็นว่าจะกระทำการก่อการร้าย โดยมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่าบุคคลนั้นจะกระทำการตามที่ขู่เข็นจริง หรือ อนุสอง สะสมกำลังพลหรืออาวุธ จัดหาหรือรวบรวมทรัพย์สินให้หรือรับการฝึกการก่อการร้าย กระเตรียมการอื่นใด หรือสมคบกัน เพื่อก่อการร้ายหรือกระทำความผิดใดๆอันเป็นส่วนของแผนการเพื่อก่อการร้าย หรือยุยงประชาชนให้เข้ามีส่วนในการก่อการร้าย หรือรู้ว่ามีผู้จะก่อการร้ายแล้วกระทำการใดอันเป็นการช่วยปกปิดไว้ วรรคสอง ผู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาท มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสาม ผู้ใดเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหนึ่ง หรือมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสอง ต้องระวังโทษเช่นเดียวกับตัวการในความผิดนั้นๆ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสี่ ผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคล ซึ่งมีมติของหรือประกาศภายใต้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ กำหนดให้เป็นคณะบุคคลที่มีการกระทำอันเป็นการก่อการร้าย และรัฐบาลไทยได้ประกาศให้ความรับรองมติหรือประกาศดังกล่าวด้วยแล้ว ผู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท